ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะคะ ฉะนั้นวันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรีบช้อปปิ้งกันเลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นแบบลายหรือว่าเป็นแบบสีแดงเรียบๆ แน่นอนค่ะ คุณถือไปไม่ซ้ำใคร และตอนนี้นะคะแอมก็อยู่กับพี่หลีดค่ะ ผู้สืบสานแหวนกลหนึ่งเดียวในประเทศไทย พี่หลีดคะแหวนกลคืออะไรคะ
เดี๋ยวให้ดูคำตอบครับ
คำตอบไม่ต้องตอบเป็นคำพูดนะคะ
ขอแบมือหน่อยครับ
มาค่ะ
ประกอบได้ผมให้
อ้าวขอเวลาหน่อยนะคะทีมงานประกอบได้ให้เลยเหรอคะโอ้แหวนกลกลมันคือแบบมันมันคือมายากลมันคือมันคือกลไกมันคืออะไรสักอย่างที่ยากมากพี่ลีดนี่หนูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นแหวนกลนี่มันคือคำตอบของแหวนกลจริงๆด้วยคุณผู้ชมโอ้โหนี่ขนาดเราทำให้มันกลับคืนนะแล้วคุณผู้ชมลองคิดตอนที่มันสร้างขึ้นมากลไกการสร้างขึ้นมามันจะขนาดไหนโอ้โหพี่หลีดคะทำมานานหรือยัง
ทำมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้วครับสำหรับรุ่นของผมนะ
สามสิบ สามสิบกว่าปีอันนี้สืบทอดมาจากใครคะ
ก็ผมฝึกงานมาจากคุณลุงสายันภูมิภักดิ์ครับอันนี้เป็นคนที่หัดงานให้กับผม
อืม อืม
ถ้าเรียกว่าอันนี้ก็จะเป็นยุคที่สาม
รุ่นที่สามแล้ว
ประมาณนั้น
โอ้โหและแอมเห็นเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างเนี่ยไม่มีแบบออโต้เลยมีแต่แบบมือ handmade ทำมือหมดเลย
ก็ทุกอย่างเรายังอนุรักษ์อารมณ์การทำงานแบบเดิมที่เราถูกถ่ายทอดมา
อื
แล้วก็เครื่องมือที่เห็นทุกชิ้นแทบจะทั้งหมดก็จะเป็นเครื่องมือที่เรารับส่งต่อมาจากรุ่นคุณลุงคือคือมาเที่ยวก่อนแล้วก็จากนั้นคุณลุงสายันนะแกก็ติดต่อผ่านทางคุณพ่อผม
ม อื
แล้วก็อยากจะชวนมาทำงานด้วยกันแล้วก็
ม อ้าว
จับพลัดจับถูก็ได้มาอยู่
แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็สามสิบปีแล้ว
ก็เดินทางยาวเลย
เดินทางยาวเลยเพราะแอมเห็นพี่หลีเวลานั่งทำงานเนี่ยหน้ายิ้มมีความสุขไอเราเองดูอยู่แล้วก็มีความสุขมากๆเลยเสน่ห์ของแหวนกลในความคิดของพี่หลีคืออะไร
คือเสน่ห์มันเป็นสำหรับผมนะแหวนกลเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันอยู่กับเมืองจันทร์มานานแล้ว
อื
แล้วเรารู้สึกว่าเราโอกาสดีที่ที่ได้มาจับงานอันนี้แล้วก็ได้ทำงานอันนี้ไว้
ม อืม อืม
เสน่ห์ของมันคือความเป็นธรรมชาติเพราะว่าเคยถามคุณลุงแกว่าทำไมต้องทำเป็นพวกรูปปูรูปปลาพวกนี้
ค่ะ
ดั้งเดิมแกบอกว่าก็เมืองจันทร์มันติดทะเลเนาะอันนี้ก็คือต้นต้นต้นความคิดที่จะมาทำเป็นเป็นแหวนปูแหวนปลากล
อืมอืม อืม และวันนี้แอมมาถึงจันทบุรีแล้ว มาถึงที่เป็นแหล่งเดียวที่ทำแหวนกลแล้ว แอมต้องมีของไปฝากคุณผู้ชม Shop Channel
ครับ
พี่หลีดแนะนำให้สักหน่อยสิคะ
ก็ เอาอย่างที่คนพอจะรู้จักกันบ้างก่อน จริงๆแล้วอยากให้ให้หลายคนได้ได้ทำความรู้จักก่อนงานดั้งเดิมที่ที่ทำกันมาตั้งแต่รุ่นคุณลุงก็คือแหวนปูแหวนปลา
อืม
อันนี้คือคืองานดั้งเดิมที่ที่คนส่วนใหญ่ก็รู้จักกันในระดับหนึ่งแล้ว
อืม อ๋อ ปูปลาก็ feel แบบทะเลความอุดมสมบูรณ์
ใช่ ใช่
เพราะว่าแหวนกลทุกคนก็จะมุ่งมาที่จันทบุรี จันทบุรีก็คือปูปลา
ใช่
แล้ววันนี้เรามีอะไรมาฝากบ้างนะคะ ขอขอดูตัวอย่างได้ไหม
ก็ อย่างที่ที่จะให้ให้เห็นนะครับ อย่างอันเนี้ยจะเป็นแหวนปลาแบบ
แหวนปลา
ใช่ครับ
ว้าว มีประดับพลอยด้วยเหรอคะ
ก็จะใส่ที่ลูกตากับที่ที่ปากที่เป็นฟองอากาศ
นี่ โอ้โห
เหมือนปลากำลังพ่นน้ำคืออารมณ์ของของชิ้นงานใช่ครับ
อ๋อ ของงานอืม
คือเราจะทำให้มันเป็นสิ่งเหมือนกับสิ่งที่มีชีวิต ว่ามันจะไม่ทื่อๆ
อืม
เวลาเรา ถูตัวปลาเนี่ย หางของปลามันก็จะทำให้เหมือนกับว่าปลามกำลังว่ายน้ำ
อ๋อ คือชิ้นงานอ่ะ มี movement มีชีวิตจริงๆ ตั้งแต่ตามองและมือสัมผัส
ครับ
ทั้งหมดไปด้วยกันหมดเลย
ใช่
โอ้โห แล้ว texture ของแบบองศาการนูนของตัวปลาอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ
คือทุกอย่างเราต้องเราต้องทำให้มันให้มันดูมีชีวิตจริงๆ
มันจริงมากอ่ะ
คือมันต้องสวยตั้งแต่เราเราเริ่มทำถ้าถ้างานมันมันไม่ได้อย่างที่ที่เราคิดภาพมันไม่ได้เนี่ย
อืม อ่า
คือยังไม่สวย
อืม คือมันต้องมาแบบเหมือนวิญญาณที่เราแบบสื่อออกมาแล้วมันต้องไปอยู่ในงานชิ้นนี้
ก็ถ้าถ้าจะวาดวาดภาพให้คนดูว่าสวยนะเราต้องวาดให้มันสวยจริง
ทั้งหมดอารมณ์ อืม เราต้องสวยจากตัวเราก่อน
ๆใช่ เราต้องรู้
และผู้รับ
เราต้องรู้ว่ามันสวยไม่สวยเพราะเราเป็นเป็นคนทำ
อืม แอมขอยืมใส่ได้ไหมคะ
ใช่
อันนี้เป็นแหวนปลา ประดับเป็นพลอยอะไรคะ
อันนี้จะเป็นทับทิมครับ
ทับทิม
ครับ ส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็น
อืม บุษราคัมไหมอันนี้
อ่าใช่ครับ
อ๋อ เป็นพลอยเนื้อแข็งหมดเลยนะ
ใช่ครับ
คือของดีและเม็ดไม่เล็กด้วยนะคะ
ก็จริงๆแล้วจะตามขนาดไซส์ตาม body ของแหวน นะครับ
อืม เอาเป็นว่า ทุกคนที่จะช้อปปิ้งไป สามารถที่จะเลือกไซส์ได้
เหมือนกับตัดเสื้อผ้ามันต้องให้พอดีกับรูปร่าง
อ่าคุณบอกไซส์มาเดี๋ยวเราตัดให้คุณใส่และสวยสำหรับนิ้วของทุกๆคน ซึ่งแต่ละนิ้วไม่เหมือนกัน และมีอะไรอีกคะ
ก็แหวนพวกนี้นะครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันก็เหมาะกับผู้หญิงเนาะ จริงๆแล้วใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง อ่า เพราะว่าลูกค้าที่ที่มาสั่งงานที่บ้านก็มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงที่สั่งพวกแหวนปูแหวนปลาไปใช้
อ๋อ โอ้ แหวนปูแหวนปลาอันนี้ปลาและอันนี้ก็จะเป็นปู อันนี้ปูใช่ไหมคะที่เราจะ
ใช่ครับใช่ครับ ลูกเล่นของมันนอกจากจะเป็นความเป็นกลแล้วเนี่ยลูกตามันจะดิ้นได้เล็ก
ฮะ จริงเหรอ ขอดูได้ไหมคะ
ๆนะครับมันจะขยับได้
น้าแอมเอามือจับได้เลยเหรอคะ
ได้
เอ้ย
คือมันต้องคือเหมือนเรานึกถึงความเป็นปูจริงๆไงเวลาเราใช่ลูกตามันก็จะดิ้นได้เล็ก
อ๋อเขา โหลูกกระต่ายแถบได้นั่น
ๆนี่คือรายละเอียดที่เราใส่ในชิ้นงาน
อือหื อเป็นเทคนิคพิเศษนะคะ เครื่องประดับทั่วไปไม่มีงานอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้น อันนี้มี movement แล้วก็อันนี้เป็นแหวนปู เท่มาก แล้วก็ทุกรายละเอียดอะค่ะคีบทุกอย่างคือแบบจริงมาก และตรงนี้เรามีประดับพลอยให้ด้วยสองเมตร อันนี้เป็น
ใช่ครับอันนี้ตัวอย่างนี้จะเป็นเขียวซอง
เขียวส่องนะคะทุกคน
ครับ
โอ้โห และอันนี้คือต้องบอกว่าเหมือนเราได้แหวนไปหลายวงเลยนะ อย่างอันนี้ก็คือแบบสี่วงเนาะ
ใช่ครับดั้งเดิมจะมีสี่วงอยู่ในวงเดียวกัน
สี่วง อ๋อ อันนี้คือแบบมาตรฐานพื้นฐานเลยที่รู้จักก็คือแหวนกลจะเป็นสี่สี่แถว
ที่คนรู้จัก
เหมือนแหวนแถวสี่แถวมารวมตัวเก่า
ครับ ก็เรียกสี่ก้าน
เอาได้เลยนะคะ
สี่ก้าน
สี่ก้าน โอเคค่ะ โอเค ไอเทมต่อไปเลยค่ะ
ครับก็ที่อยากจะให้ดูก็จะเป็นอันนี้กระต่าย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเมืองจันทร์
ว้าว อันนี้น่ารักมาก เดี๋ยวขออนุญาต
ก็จะดูแบบ
กระต่ายสวยมากเอาแล้วโดนแน่เลย
ดูปุกปุยหน่อย <laughs> จะดูปุกปุยหน่อย
กระต่ายนี่คือสมจริงมาก คือเส้นขนก็จริงแล้วก็มีพลอยเป็นทับทิมเหมือนกันไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
มีทับทิมแล้วก็มีแบบการวางงานที่สวยมาก เป็นแหวนสิบวง คุณผู้ชมขาสามวงนี้คนละไซส์หมดเลย ฉะนั้นคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าตัวของสัตว์แต่ละตัวเนี่ย มันจะเป็นขนาดที่เข้ากับแหวนวงนั้น อย่างแหวนวงนี้กระต่ายข้างหลังเขาจะเล็กมาก
ใช่
ตรงเนี้ยเขาก็กระต่ายเขาก็จะย่อส่วนมาให้เข้ากับนิ้วของคุณ จะเห็นได้ว่าแต่ละวงที่ใส่พอดีนิ้วอ่ะมันจะเข้ากับนิ้วนั้นๆมาก
คือไม่ต้องกลัวความเทอะทะเพราะงานทุกอย่างมันจะจะจะพอดี
อืม อ่า นะคะ อันนี้ก็เท่มากเลย และวงสุดท้ายค่ะ
อันนี้จะเป็นลายไทยอันนี้จะเป็นงานที่ที่เราประยุกต์ขึ้นมาใหม่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลักษณะการประกอบก็จะต่างกันไปอีกนิดหนึ่ง
อืม
นะครับ
แอมขอดูได้ไหมคะ
ได้ครับ
อันนี้การประกอบ จริงๆอ่ะ อันนี้ก็จะเห็นมีการไขว้
ใช่ครับ
ของของแหวนแต่ละวงแล้ว เกือบทุกออกทุกวงมีการไขว้หมดเลย อันนี้ อันนี้จะมี
ก็ ก็สารต่างกันไป
อ๋อ จะสารต่างไป อันนี้เป็นลายไทยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
นี่สวยมาก ประดับพลอยด้วยตรงกลาง อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็น star ครับเป็นพลอย star
อ๋อ ซาน่าจะเป็นซา sapphire ไหม
เม็ด ใช่ครับเป็นเม็ดเล็กๆซึ่งซึ่ง star เล็กๆพวกนี้
นวลนวล
บังเอิญเราไปเจอมา แล้วมันไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆเพราะว่าไซส์เล็กๆเขาไม่ค่อยมากลิ้งหลังเบี้ยอะไรกันแบบนี้
อ่า เพราะมันต้องขึ้นขาเนาะ
ใช่ครับ
นี่เป็นแหวนที่มีหนึ่งเดียวในโลกเวลาสั่งมาเนี่ยคุณก็จะได้ไซส์ได้แบบที่เป็นของคุณ
ใช่
เท่านั้นนะคะจากช่างหนึ่งเดียวเท่านั้นในประเทศไทยฉะนั้นใครได้ไปอ่ะยินดีด้วยจริงๆนะคะว่าคุณได้ได้ไปตั้งแต่งานที่เป็นความสุขตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงแบบถึงตรงคุณผู้คุณผู้ชมเลยทีนี้งานเนี่ยเน้นย้ำว่าเป็นงานทำมือหมด
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ handmade หมดแม้แต่การรีดเส้นแหวนก็ยังต้องใช้มือทำ
ครับ
ใช้เครื่องมือเหล่านี้แหละทำนะคะฉะนั้นวันนี้ความคุ้มค่างานศิลปะมันรวมตรงนี้แล้ว
คืออยากให้คนซื้อไปนะครับคิดถึงว่าแหวนที่เราทำนะครับมันมันผ่านกาลเวลามาพอสมควรกับ
อืม
กับอายุงานมันนั่นคือคุณค่าที่ที่คุณจะได้ไปที่มันอาจจะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันซื้อมันราคามันอาจจะดูสูงไหมแต่ถ้าลองเทียบคุณค่าอายุงานที่มันผ่านมานะครับเราจะรู้สึกว่ามันคุ้มกว่า
ผ่านมากี่รุ่นมันคือ
แล้วที่สุดแล้วมันจะไม่มีใครทำ
แล้วก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่มีต่อหมายถึงว่าวันนี้คุณมีโอกาสได้ซื้ออ่ะคุณโชคดีแล้วใช่ไหมคะสวยมากเลยเอาล่ะสุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวพี่หลีฝากอะไรกับคุณลูกค้าที่กำลังจะจับจองเป็นเจ้าของแหวนเหล่านี้ค่ะ
ก็ถ้าชอบครับไม่ต้องคิดนานสั่งได้เลย
ถูกต้อง
แล้วก็จ่ายตังค์
<laughs> ซื้อเลยแค่นั้นค่ะ
แหวนกลประดับพลอยจันทบุรีมีให้เลือกสี่แบบ แหวนปู แหวนปลา แหวนกระต่าย หรือแหวนลายไทย จากราคา สามหมื่นสามพัน บาท วันนี้พิเศษ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รหัสสินค้า หนึ่งสองเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง ค่ะอีกหนึ่งทะเลตะวันออกที่หลายคนอยากแวะไปเที่ยวพักผ่อนกัน ขอยกให้เกาะช้างจังหวัดตราด เป็นเกาะสวยที่เต็มไปด้วยที่เที่ยวที่พักและจุดน่าเช็คอินเพียบเกาะช้างชูตติ้ง ด้วยใบอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมาย และดำเนินการโดยอดีตนาวิกโยธินต้อนรับผู้ที่สนใจการยิงปืนทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ต้องการเริ่มหัดยิงปืน หรือนักยิงปืนชั่วโมงบินสูงแล้ว แต่ถ้าจะมาที่เกาะช้างและต้องการฝึกทักษะการยิงปืนไปพร้อมกัน คุณมาถูกที่แล้วค่ะ
คุณครูคะเป็นไงบ้างคะผลงานแบบวันนี้
เห็นไหมครับ การยิงปืนมันไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหม
อืมไม่ยาก
อ่าง่ายถ้าเราทำความเข้าใจกับระบบการฝึก
ใช่
แล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอน มันจะรู้สึกว่าเรา
อืม
control กระสุนได้เป็นไง
มันอยู่ในมือเราอ่ะอ๋อ
อ่าเห็นไหมครับ แล้วก็ ถ้าใครที่สนใจนะครับ ที่นี่เราจะคอนเราจะขมวดปมการฝึกไว้ในระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ท่านจะสามารถ control กระสุนได้ประมาณนี้
ว้าว
ที่นี่สิ่งที่มากกว่าคุณภาพอื่นใดก็คือเราเน้นความปลอดภัย พนักงาน staff ครูฝึกของเราทุกคนเน้นความปลอดภัยอันดับหนึ่งครับ คุณมาสนุกคุณได้ความรู้แล้วคุณต้องปลอดภัยกลับไป
อืม นี่แหละค่ะ สุดยอดเลย ต้องบอกว่าตอนแรกที่ก่อนแอมจะมาแอมก็รู้สึกว่ากังวล ไหนจะเสียง ไหนจะอะไรเราจะเอาอยู่ไหมเราจะตื่นตระหนกไหม แต่พอมาถึงจริงๆ คุณครูจะมีวิธีการแบบฝึกตัวเอง เอาให้อยู่ทำยังไงให้เราไม่ตื่นเต้น แล้วก็การ save มันทำให้เราแบบผ่อนคลาย ยิงออกมาก็ได้ผลงานแบบนี้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ
นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในสนาม และทดลองยิงปืนจริงได้ ภายใต้การดูแลและให้การแนะนำจากเจ้าหน้าที่ครูฝึกผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิด กิจกรรมแต่ละรอบใช้เวลา ยี่สิบ นาที และมีปืนให้เลือกหลากหลายชนิด โดยคุณสามารถเลือกปืนได้ตั้งแต่ หนึ่ง ชนิด พร้อมกระสุน สิบห้าถึงสิบแปด นัด ซึ่งเป็นแพ็กเกจมาตรฐาน และแพ็กเกจพรีเมียมที่เลือกปืนได้ สาม ชนิดสำหรับการยิง หก ครั้งต่อปืน หนึ่ง กระบอกภายใต้การดูแลและให้การแนะนำ